สาวน้ำฝน ทวีพรหลังหนุ่มศรรามเลิกกับติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะ อยู่ในวงการมานานจริงค่ะ ซึ่งเขาได้รับรางวัลเป็นนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากชมรมวิจารณ์บันเทิงปี 2512 จากการแสดงภาพยนตร์ในเรื่องแตกสี่รัก โรคโกรธเลวนอกจากนี้เขายังเป็นนักแสดงชายอีกหนึ่งคน ในเรื่องบ้านทรายทองแสดงเป็นชายกลางค่ะ เมื่อปี 2543 เรียกได้ว่าผลงานการละครนอกเหนือจากนี้เองที่มี ก็ยังเคยเป็นนักฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้าของสโมสรทหารอากาศในไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกต่อมาในปี 2536 ค่ะ เขาได้แสดงในบทบาทของเหินฟ้าละครเรื่องพยองนั่นเองและจากนั้นของแฟนๆกดไลค์และกดติดตามหนุ่มหนักมันมาก โดยครอบครัวของเธอนั้นก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆค่ะ หลังจากที่แต่งงานทางด้านสาวติ๊กภรรยาของเขาก็ได้ออกมาประกาศว่ามีข่าวดีตั้งครรภ์แล้วแหละค่ะ ก็ดูเหมือนว่า inner ความเป็นคุณพ่อนั้นจะเริ่มมีให้เห็นกันขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียว ซึ่งจากโพสต์ล่าสุดที่ทางด้านของหนุ่มศรรามได้ออกมาประกาศว่าเลิกอย่าขาดกันกับทางด้านของติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็มีหลายคนแห่เข้าไปให้คอมเมนต์กำลังใจกันเพียบเลยล่ะค่ะ ล่าสุดมาส่องทางด้านของ IG ด้านน้ำฝน ทวีพรกันบ้างค่ะเป็นอดีตคนรักของหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์แบบนี้ ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับการหย่าของศรรามและติ๊กหรือไม่นะคะ โดยตัวเขานั้นก็ออกมาโพสต์ในทำนองของว่าถ้าคุณรักใครสักคนซื่อสัตย์เป็นเรื่องง่ายงานนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็คงต้องรอติดตามกันละค่ะ